ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านี่เป็นข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มสำหรับผู้สูงวัยนะครับนี่ พระภิกษุสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับ ผู้ไม่สบายนะครับ ชราภาพต่างๆ ก็จะมีแม่ขาวแม่ชีต้มข้าวให้แบบนี้นะครับนี่ ข้าวต้มล้วนๆนะครับ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ ก็ค่อยเพิ่มเติมทีหลังนะครับนี่ วันนี้เป็นเมนูผัดกะเพรานะครับ กะเพราหมูนะครับ ตอนแรกไปท้วงนะครับ กะเพราไข่ไก่ดาวนะครับ กะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ ไม่ถูกนะ เป็นกะเพราหมูนะครับนี่ โอ้ย นะครับ 365 วันนี่ไม่รู้คิดไว้กี่เมนูนะครับ ถวายพระนะครับ ส่วนญาติโยมที่มาจังหันนะครับ นำหลังจากครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตแล้วตามมาจังหันที่วัดนะครับ จะได้ประมาณ 20% นะครับ นอกนั้นภัตตาหารก็เกิดจากโรงครัวนี้นะครับนี่ นะครับ พออยู่พอฉันได้นะครับ ไม่มากเกินไปนะครับ หันมาด้านนี้จะเป็นภัตตาหารของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ เด้อนะครับ ลูกเดือยนะครับนี่ โอ้ย ไม่รู้อะไรบ้างนะครับนี่
อาจารย์
นะครับ เนื้อถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ส่วนก้างนี้ถวายแม่ชีนะครับ <laughs> อันนี้พูดเล่นเด้อนะครับ เห็นก้างอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อันนี้ยังบ่ทันได้มีก้างจ้ะ
อันนี้
อันนี้จะตำป่นอย่างนี้แหละ
โอ้ย นะครับ ปลาแห้งก็ป่นให้ละเอียดนะครับนี่ มันก็บ่กรอบแล้ว ตำใส่บักม่วงนี่ติ มันก็บ่กรอบแล้วเนาะ อันปลาแห้งเนาะ นี่ถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ไอ้ที่แห้งต่างหากก็เอาใส่ถ้วยไว้แล้ว อันนี้ตำ
สิมาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตำป่นบ่เอิ้น
ตำป่นใส่บักม่วง
ตำป่นใส่บักม่วง นี่นะครับ เมนูเอกของบ้านหาดแพงนะครับ ป่นปลาใส่มะม่วงนะครับนี่ เอาบัดห่ายามเบิดหน้าบักม่วง เอาหยังมาแทนบัด
อันสมัยนี้มันบ่เบิดจักเทื่อเด้
บักม่วงมีเบิดปีติ
จ้ะ
นะครับ เมนูพิเศษนะครับ นี่มะม่วงมีทั้งปีนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ มะม่วงก็ทั้งปี ทุเรียนก็ทั้งปีนะครับ เงาะกับส้มนี่ก็ทั้งปีนะครับ ขาดแต่แม่ชีที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ นานๆนะครับ มาบวชครั้งนะครับ ไม่มีทั้งปีนะครับ
มาบวช 5 วัน 7 วัน
<laughs> โอ้ยเนาะ ต่างคนก็ต่างยากหาอยู่หากินเนาะ มันมีภาระนะครับ อันมีภาระนี่ไม่อยากพูดคนอื่นเลยนะครับ พูดญาติตัวเองนี่แหละนะครับนี่ กว่าจะได้เข้าวัดนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ แต่ละคนต่างมีภาระนะครับ มีคนสบาย คือผู้มาถ่ายภาพนี่นะครับ ไม่ค่อยมีภาระอะไรมากนะครับ ลงแล้วก็ไปนะครับนี่ เด้อนะครับ ลงถ่ายภาพแล้วก็ไปนะครับ ตำให้มุ่นคักเลยแม่นบ่นี่ ละเอียดเลย
นี่แหละ
โอ้ย นะครับ ถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
มะม่วง
สับ
ฝอย
ให้เป็นฝอยๆ
จ้ะ แล้วก็เอามาตำใส่รวมกัน
นะครับ พี่สาวของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ดูแลสุขภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ไม่รู้ใครหนุ่มกว่ากันแน่นะครับนี่ ต่างคนก็ต่างดูแลกัน เอ้า นะครับ แม่ชีบุญเทียมศรีละอองนะครับ เปรียญธรรม 4 ประโยค ทำเสร็จไปแล้วนะครับนี่ นะครับ สงสัยเป็นเมนูแกงจืดนะครับ โยมก็เลยมาอยู่ที่นี่เลยนะครับ ท้วงบ่อยนะครับ <laughs> สงสัยเป็นต้มจืดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ วันไหนมาก็ต้มจืด ต้มจืดนะครับ โยมเขาก็เลยไม่อยู่นะครับนี่ <laughs> โอ้ เจ้าของร้านอาหารตัวจริงนะครับนี่ เนื้อหมูบ่นี่
แม่นจ้ะ
เอาไว้เฮ็ดมื้อนี้ มื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่
เพลนี่ล่ะค่ะ
หือ
เพลพร้อมค่ะ
ช่วงเพล ถวายคณะช่างนะครับ เด้อนะครับ มีงานก่อสร้างที่วัดบ้านเก่าบ่อนะ สร้างพระพุทธรูปนะครับ แต่วันไหนถ้าฝนตกแรงๆ ก็ไปสร้างไม่ได้นะครับ ต้องรอให้แดดออกนะครับ ตอนนี้นะครับ หัวหน้าคณะช่างนะครับ พระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ ไปอบรมครูบาอาจารย์นะครับ พระวิปัสสนาจารย์ที่ศูนย์การคณะสงฆ์ภาค 10 อยู่นะครับนี่ ก็เลยให้พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับ รองหัวหน้านะครับ ดูแลงานนะครับ